สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์อีกแล้วนะคะ และวันนี้นะคะแม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่นายจะมาชวนเพื่อนๆนะคะทำครีมบำรุงผิวนะคะ แบบราคาประหยัดมากๆเลยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถทำเองได้ที่บ้านแบบง่ายๆเลยค่ะสำหรับครีมนี้นะคะจะเป็นครีมสูตรน้ำนมข้าวนะคะ จะทำให้แบบผิวเราขาวเนียนกระจ่างใสนะคะ และที่สำคัญนะคะแม่นายแถมเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะ และท้ายคลิปนะคะแม่นายจะมาชวนเพื่อนๆนวดยกกระชับผิวสำหรับใครที่มีริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา จะทำให้แบบริ้วรอยต่างๆ ตื้นแล้วก็ลดลงนะคะ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะสำหรับส่วนผสมอย่างแรกนะคะ เราจะใช้เป็นข้าวสารนะคะสำหรับตัวข้าวสารนี้นะคะแม่นายจะใช้ประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะนะคะ ให้เพื่อนๆล้างให้สะอาดประมาณสัก1รอบนะคะ เพื่อจะล้างสิ่งสกปรกออกไปนะคะ เราเติมนมจืดลงไปนะคะ ให้ท่วมข้าวเลยนะคะ ถ้าเติมนมให้ท่วมเม็ดข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆคนทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะตัวน้ำซาวข้าวจะมีวิตามินและแร่ธาตุที่ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ต่อผิวพรรณและก็เส้นผมนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆพักทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาทีนะคะ เพื่อให้วิตามินในข้าวออกมาให้เยอะนะคะ ถ้าครบเวลาเรียบร้อยแล้วให้เพื่อนๆนะคะ กรองเอาแต่น้ำนมออกมานะคะ เอาเม็ดข้าวออกนะ ถ้าเราได้น้ำนมข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาผสมกันนะคะ เราจะใช้น้ำนมข้าวประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เติมเจลว่านหางจระเข้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีแบบเจลนะคะ สามารถใช้เป็นว่านหางจระเข้สดก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆปั่นเรียบร้อยแล้วก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะคะ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวเรานะคะ จะทำให้ผิวเรายืดหยุ่นแล้วก็ ลดริ้วรอยนะคะ แล้วก็เพิ่มวิตามินให้แก่ผิวเราด้วยนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ
เราคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ
นี่นะคะเราก็จะได้น้ำนมข้าวสำหรับทาผิวแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้กันนะเราได้น้ำนมข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ
แล้วนะคะ
บอกเลยว่านอกจากจะทำให้ผิวเราขาวเนียนกระจ่างใสเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่นายจะมาชวนเพื่อนๆนวดยกกระชับผิวด้วยค่ะ เพื่อจะทำให้แบบใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหย่อนคล้อยนะคะ หรือว่าใครที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอย ก็สามารถใช้สูตรนี้ได้ค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถทาแบบธรรมดาก็ได้นะคะ เพื่อจะทำให้แบบผิวหน้าเราขาวกระจ่างใสนะคะ เราทาให้ทั่วใบหน้าเสร็จเรียบร้อยจะสังเกตได้ว่าผิวเราอะค่ะจะมันๆเงาๆนะคะเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะเดี๋ยวเราจะมานวดกระตุ้นให้ซึมเข้าในผิวเราได้ดียิ่งขึ้นนะคะ สำหรับการนวดทุกครั้งนะคะให้เพื่อนๆใช้นิ้วกลางกับนิ้วนางนะคะเพราะว่า2นิ้วนี้นะคะจะเป็นนิ้วที่เบานะคะการควบคุมนิ้วจะค่อนข้างดีนะคะ ให้เพื่อนๆนวดกดวนแล้วก็ไล้ขึ้นไปนะคะ วนเป็นก้นหอยเลยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะใครที่แพ้เรื่องน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะเพื่อนๆสามารถใช้เป็นวิตามินอ e แทนได้นะคะเพราะว่าบางคนนะคะจะไม่ชอบใช้ตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ก็สามารถใช้วิตามินอ e แทนได้เลย สำหรับใครที่มีริ้วรอยนะคะรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาอย่างนี้นะคะเพื่อนๆสามารถนวดแล้วกดไลค์แล้วก็กดค้างไว้อย่างนี้นะคะ ไลค์ไปเลยนะคะ จะทำให้แบบตรงริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาจะค่อยๆตื้นแล้วก็จางลงนะคะถ้าเพื่อนๆทำบ่อยๆทำเป็นประจำนะคะเหมือนว่าผิวเราได้ออกกำลังกายเขาก็จะยกกระชับขึ้นด้วยนะคะ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องตรงร่องแก้มนะคะหรือว่าตรงร่องหนวดแมวนะคะหรือว่าร่องน้ำหมากเนี่ยค่ะให้เพื่อนๆนวดอย่างนี้นะคะ ไล้ขึ้นเลยค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะนวดวนประมาณ 2-3 นาทีนะคะจะสังเกตได้ว่าผิวอะค่ะจะไม่มันเยอะนะคะเพราะว่าเขาซึมลงบนผิวเรานะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะถ้าเพื่อนๆทำเป็นประจำนะคะทำทุกวันผิวหน้าเราก็จะขาวเนียนกระจ่างใสขึ้นนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆไม่ต้องล้างออกเลยนะคะสามารถเข้านอนได้เลยนะคะตื่นขึ้นมาผิวเราก็จะเนียนขาวกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะและคลิปนี้นะคะแม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่นายขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ